เป็นพี่เป็นน้องกัน เอออยากเล่นกับพี่เขาเหรอ ก็เล่นกับพี่เขาดีๆ หนูอย่าเล่นแรง เล่นเบาๆ เพราะพี่เขาเจ็บอยู่ไงลูก พี่เขาขาเจ็บ เล่นกับพี่เขาเบาๆนะ โอ้เบาๆ โอ้สะกิดสะกิดสะกิดพี่เขาเบาๆ อยากเล่นกับพี่เขา อืม เล่นกับพี่เขานะ ดีๆนะลูกนะ อย่าทำพี่เขาเจ็บ <laughs> หมั่นเขี้ยวพี่เขานะ หมั่นเขี้ยวหรืออิจฉาว่าพี่นั่งเก้าอี้เอาเบาๆเบาๆอย่าทำพี่เขาแรง เอาเบาๆเบาๆค่ะ เล่นเบาๆค่ะ เล่นเบาๆ เออ เล่นดีๆ อย่าทำเสียงดังทำไมอ่ะ อ่าทำเสียงดังใส่พี่เขาทำไม อันน่ะหมั่นเขี้ยวหมั่นเขี้ยว <laughs> โอ้เสียงดังใส่พี่เขาเลยเหรอ อันน่ะ อ่า อย่ากัดพี่เขานะคะ ไม่กัดนะลูก โอ้หมั่นเขี้ยวพี่เขาเอาเบาๆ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 อ๋อสะกิดสะกิด อ๋อสะกิด อืม อย่างนั้นเลยเหรอลูก อ่ะอย่างนั้นเลยเหรอ พี่บอก อืมไอเด็กคนนี้มันซนจริงๆเลย ฉันจะนั่งเก้าอี้สบายๆซะหน่อยก่อกวนใช่ไหมลูก อยากเล่นกับพี่เขา ขึ้นมา อ่ะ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 ดีๆลูก เล่นดีๆ อย่าให้พี่ตกเก้าอี้นะ ห้ามทำพี่เขาตกเก้าอี้ <laughs> เอาตกหัวพี่เขาอีกแล้ว เอาเบาๆลูกเบาๆ อย่าทำพี่เขาแรง <laughs> พี่ก็ยอม พี่ก็ยอมน้อง พี่ก็น่ารัก อย่าทำพี่เขาแรงนะลูกนะ เล่นเบาๆ เล่นเบาๆ เบาๆ พี่เขาจะนอนซะหน่อยหนูก็ก่อกวนพี่เขานั่นน่ะ ทำไมอะลูก เมื่อกี้ก็ไปนอน เล่นน้ำในถ้วยดีๆ แล้วจะมากวนพี่เขาอีกทำไมอะ อ่ะอย่าไปกัดขนพี่เขานะลูก เนี่ยดมตูดพี่เขาเหรอ นะดมตูดพี่ งำงำตูดพี่เขาอย่ากัดขนพี่เขานะ มีตังครับ มีตัง เล่นกับพี่เขาดีๆลูก เล่นกับพี่เขาดีๆ ทำดีๆ อย่าไปกัดขนพี่เขาไม่เอานะ อย่างงับของพี่เขา ห้ามงับขนพี่เขา เอาอีกแล้ว แกล้งพี่เขาอีกแล้ว โอ้โห เว้นวรรคไปแป๊บหนึ่งก็กลับมาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอา